ສະບາຍດີ ແລະ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเนาะ พี่ๆ FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศเนาะจ้า มื้อนี้เนาะเป็นมื้อบุญผ้าป่าเนาะ ของวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเอง ซึ่งแต่ละเทื่อเนาะ สาวนุชก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปช่วยงานเนาะ ทางวัดปากน้ำ แบบแม่ชีเนาะ ที่นุชฮู้จักอะ เขาเจ้าจะเฮ็ดโรงทานซุปีเนาะ แล้วก็ไปซอยเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าปีนี้สาวนุชไปเฮ็ดงานเนาะ บ่ได้หยุดงาน ซึ่งตรงกับวันที่เพิ่นมีบุญกฐิน มีบุญผ้าป่า แล้วก็บ่ได้ไปเนาะ แต่ว่าพี่อุดอะ เพิ่นจะไปซอยยกของ ไปซอยเฮ็ดโรงทานกับคุณแม่ชีเพิ่นเนาะจ้า เดี๋ยวเป็นแนวใด เดี๋ยวพี่อุดจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ บุญผ้าป่าอยู่วัดปากน้ำเนาะ ซึ่งอยู่ในแถวตัวเมืองของกรุงเทพ ว่าบรรยากาศจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า
แต่สิ่งสำคัญที่อยู่ในใจ จนเป็นที่อนุโมทนาทั้งเทวดาและมนุษย์ ถ้าจะเล่าประวัติของหลวงพ่อสด พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลเทพมุนี ซึ่งพระเดชพระคุณพระศรีสมโภชนั้นได้ ก็อัญเชิญเนติ ได้บำเพ็ญบารมีในทุกปี แม่ชี อุบาสก เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ภาคภูมิใจในการน้อมนำเนติให้ศิษยานุศิษย์ พระธรรมทูตไปต่างประเทศ ในนามศรัทธา พระสงฆ์หมู่ใหญ่ สวดมาติกา เตรียมวัตถุดิบกันอยู่
อภัยไม่ถ่ายไม่ค้าเดี๋ยว ต้องให้ช่างภาพพิเศษนะ
กำลังหั่นผัก
เข้าไลน์แล้วป่ะเข้าไลน์แล้วป่ะ
เข้าครับ เดี๋ยวส่งให้แม่
ไลน์คนใครไลน์คุณติ่งเหรอ
คนเขาให้ส่งให้แม่ชีก็ได้
ไลน์ใคร ไลน์แม่ชีเหรอ ทำบุญไปเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ทำนะ อนุโมทนาบุญนะคะ
ตอนนี้ก็เวลา 11 นาฬิกา แล้วนะครับ ก็พระก็ท่านก็เตรียมที่จะฉันเพลซึ่งผู้มาทำบุญในวันนี้ก็ได้จัดเตรียมภัตตาหารไว้สำหรับถวายพระนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้ แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ